สวัสดีครับกับ อี พี ที่ เก้า นี้นะครับกับช่องของนครปฐมเงินตราโบราณนะครับ ก็วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิค ใน การขาย ใน Shopee Live นะครับผมสำหรับนักขายมือใหม่ใน Shopee Live เท่านั้นนะครับ ก่อนรับชมนะครับยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกดดิ่งไว้ด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆอย่างนี้มาทยอยทำให้พี่ได้รับชมนะครับสำหรับนักขายมือใหม่นะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับสำหรับนักขายมือใหม่ ผมเคยทำไว้หลายๆคลิปแล้วนะ แล้วก็ถ้าเผื่อพี่ท่านใดสงสัย อย่างไรนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ ใต้ คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ มาดูเทคนิคการไลฟ์สดขายใน Shopee Live กันจริงๆเลยนะครับ ผมจะไลฟ์สดในทุกๆวันนะครับ เวลาสามทุ่มเป็นต้นไป ช่วงนี้นะครับจะรอบเที่ยงก็อาจจะไลฟ์รอบเที่ยงนะ เพราะว่าทำไมถึงไลฟ์รอบเที่ยง พี่ลองศึกษาในระบบของ Shopee ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม ที่จะต้องเข้าร่วมนะครับ อย่าง <coughs> การแจกโค้ดส่งฟรีก็ดีนะครับ หรือ สำหรับร้านค้าใหม่ๆ หกจุดหก พี่ลองศึกษาดูก่อนนะครับว่าการเข้าร่วมของ Shopee เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนเทคนิคอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ เทคนิคในการเพิ่มคนติดตามให้เยอะๆนะครับ พี่ตั้งค่า ตั้งค่าส่วนลดเอาไว้ ตั้งค่าโค้ดส่วนลดเอาไว้สำหรับผู้ติดตาม พี่ไม่เข้าใจว่า ตั้งตรงไหนอะไรยังไงลองศึกษาดูใน Shopee ถ้าเผื่อยังไม่เข้าใจสามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับ หรือสามารถเข้ามาดู ไลฟ์สดผมใน Shopee Live ได้นะครับ ยินดีนะครับ สามารถเข้ามาตอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับ และก็ เทคนิคที่ผมอยากนำเสนอให้พี่นะครับ จะทำยังไงให้คนดูไลฟ์ ของพี่นานๆ อันเนี้ยสิ่งสำคัญครับ จะทำให้อย่างสมมุติร้อยคน มีคนเข้าชมมาร้อยคน พี่แจกคอยไปแล้วมีคนเข้ามาชมร้อยคน แล้วพี่จะต้องทำยังไงให้ พี่อาจจะใช้เวลาพูดอะช่วง ห้าถึงสิบ นาทีในช่วงเวลาก่อนคอยจะหมดนะครับ มันพี่อาจจะพูดแล้วยังไม่ดึงดูดสักเท่าไหร่ อันนี้คือสำหรับมือใหม่นะ มันเป็นเป็นปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเผื่อใครทำได้เนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ แต่ว่าพอคอยหมดแล้วเนี่ยคนก็จะออกไป พี่พยายามหากิจกรรม ในการร่วมสนุก ทำยังไงก็ได้พี่หากิจกรรมในการร่วมสนุกว่า ใครที่เข้ามาชมแล้วเนี่ยขอให้ร่วมกิจกรรม ขอให้เพราะว่าเราจะมีของแจกรางวัลให้เขาได้อยู่ชมสัก สามสิบถึงยี่สิบ นาที แต่ไม่ใช่ว่าให้เขารอนานจนเกินไปนะ อย่างสมมุติพี่บอกว่าอ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ร่วมลงชื่อลงลงชื่อได้เลยนะครับ ร่วมสนุกการจับรางวัลกันนะครับ และขอกฎกติกาขอให้พี่อยู่ในไลฟ์สดผมนะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณ สิบ นาที เดี๋ยวผมขออนุญาตจับหนึ่งรางวัลก่อนนะครับ แล้วก็พี่ตั้งเป้าไว้เลยนะครับว่าจะแจกสักกี่รางวัลสักสามรางวัลก็ได้นะครับ พี่ลองดูนะ ลองใช้เทคนิคนี้ไปดูนะครับ จะทำให้คนดูไลฟ์สดพี่เนี่ยนานขึ้น แล้วช่วงจังหวะพี่จับพี่ก็หาเชื่อมโยงไปกับพูดในการขายสินค้าของพี่ไปนะครับ คอยแบ่งปันข้อมูลไปนะครับใหม่ๆผมเชื่อว่าอาจจะมีคนดูน้อย พี่ไม่ต้องไปสนใจคนดูครับ พี่พูดไปเลย พี่อธิบายไปเลย เดี๋ยวมีคนถามตอบพี่เองนะครับ แต่ถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อนะ ถ้าเผื่อพี่ไลฟ์แล้วไม่มีใครดู พี่ส่งลิงก์ให้ผมเลยนะครับ ส่งลิงก์ให้ผมเลย เดี๋ยวผมเข้าไปดูเองนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ สอบถามพี่คุยนะครับอ ลองทำดูครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ใช้เทคนิคแบบนี้ทำนะ คนติดตามเพิ่มขึ้นวันละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เอาอย่างนี้ดีกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ท่านนะ ทุกวันนะ ผมไลฟ์อย่างนี้ทุกวันนะ ตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้อ่า ห้าพัน คนติดตามนะ แค่เริ่มนะ แค่เริ่มว่า ห้าพัน คนติดตามก่อน เป้าจริงๆอะผมตั้งไว้เป็นหลักหมื่นนะครับ แต่ว่าค่อยๆตั้งเป้าไป พอได้ ห้าพัน แล้วขยับเป็น หนึ่งหมื่น นะครับ พอได้ ห้าพัน แล้วขยับเป็น หนึ่งหมื่น พอได้ หนึ่งหมื่น ก็ขยับเป็น สองหมื่น ประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะใช้เวลานะครับ เหมือนการเล่นเกมอะพี่ อ่า พี่เล่นเกมเนี่ยยังพี่ยังต้องค่อยๆ up level ไปอะไรไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันครับ ยังไงพี่หาเทคนิค แล้วก็พี่พยายามศึกษาดู สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับ สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ ผมพยายามพูดสั้นๆ แล้วให้พี่เข้าใจได้เข้าใจ ง่ายๆ เพื่อที่จะได้สะดวกนะครับ ก็ยังไงวันนี้ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะมาทำคลิปดีๆ ให้พี่ได้ชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ